กบจะมาได้ไหมฮะ เรามาลุ้นกันนะครับมาทางขวานะครับ มาทางขวานะครับ ชาร์จเข้ามาที่กล้องของเรา โอเคครับเยี่ยมครับ คุณกบเยี่ยมครับ โอ้โหคุณกบนี่เยี่ยมเลย เยี่ยมครับ เยี่ยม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 ตบมือให้เลย โอเคครับ มาดูออสแมนจูนะครับออสแมนจูเข้ามาได้ก็เก่งครับ คุณกบกำลังจะขึ้นรอบสองในขณะที่คุณออสนี่ตามมาในนาที ถัดมานะครับตอนนี้เข้ารอบหนึ่งนั่นแสดงว่าคุณกบใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะ เร็วฮะค่อนข้างเร็ว โดดเลยนะฮะ คุณกบนี้เยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าคุณกบจะออกได้ไหม ตามไปดูกันครับ สำหรับรอบสองคุณกบนี่จะออกได้ไหมทำเวลาไว้เร็วเท่าที่ดูจะเร็วกว่าเพื่อนนะฮะเร็วกว่ารถทุกคันที่เข้ามา คุณออสอย่าตามนะคุณออสตามแล้วก็เรียบร้อย คุณออสตามไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอาเรามาดูกันครับอ้าวอ่าน่ะต้องเป็นตัวของตัวเองถูกต้อง
อืม
ถูกต้องครับคุณกบผ่านไปฮะช่วงนี้คุณกบรอดแล้วฮะรอดไปแล้วรอดไปแล้วนะครับ
คุณกบผ่านไปแล้ว
มาดูอีกคันนะครับนี่เป็นใครครับเนี่ย คุณเทิดทูนนะฮะเริ่มต้นใหม่ นะครับ เรามาดูคุณออสดีกว่า คุณออสจะ มาได้ถูกทางไหม ตรงมานะครับตรงมาคุณออส ดูซ้ายดูขวาดูเพื่อนนะฮะว่าเพื่อนไปไหนกันบ้างต้องเชื่อตัวเองครับ <laughs> Rally ต้องเชื่อตัวเองนะครับ ไม่รู้ใครอยู่รอบหนึ่งรอบสองอ่าคุณออสมานี่ได้ก็ถือว่าโอเคเยี่ยม เยี่ยมเหมือนกันใช้ได้ ขึ้นเนินไหมโอ้คุณออสนี่ใช้ได้ครับออสแมนจูนะครับ ทีมจากนนทบุรี คุณออสน่าจะเล่นได้ครับช้าๆแบบนี้ไปได้โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ปรบมือให้อีกคันนะฮะ ส่วน Rally Love ระยองอีกคันนะครับยังไปไม่ถูกเลยนะครับ โม่กันอยู่กับคุณเทิดทูนเมื่อสักครู่นะฮะตอนนี้คุณเทิดทูนนี่ออกไปแล้วนะฮะ ออกจากลานดินดินได้นะฮะแต่ว่าในคันนี้ของระยองนี่ยัง เริ่มต้นกันใหม่อยู่นะฮะจับทางไม่ถูก นะครับโอเคระยองครับอีกคันหนึ่ง น่าจะใช่นะครับ เบาครับนิ่มๆนิ่มๆ นิ่มๆนิ่มๆครับไม่มีอะไรตื่นเต้นครับ <laughs> ตอนนี้นะครับกองเชียร์เราครับก็ลุ้นอยู่นะครับว่า คุณอภิชาเนี่ยจะทำอะไรตื่นเต้นให้เราดูหรือเปล่านะครับ มุมนี้ดีนะครับ <laughs> ดูนะครับไปไหนกันเอ่ยเรามาดูคุณออสออกได้ไหม
อ่าขึ้นมาอ่าน่าจะจับออกได้แล้วมั้งคะเนี่ยเสื้อ
ครับ
สีแดง
เนี่ยตรงไปฮะผ่านพุ่มไม้ไปเลยครับ
อืมพี่ออสกลับมาวนอีกแล้ว
เริ่มต้นใหม่ คุณออสเริ่มต้นใหม่นะครับคงหาซีตัวใดตัวหนึ่งในลานไม่เจอนั่นเองนะฮะ ดูคันนี้เลยครับใครครับเนี่ย น่าจะเป็นเล่นะฮะ น่าจะเป็นเล่ใช่หรือไม่
ใช่
โอเคครับคุณเล่ ไปได้ไหมเนี่ยรถสปอร์ต <laughs> ครับ คุณเล่นี่กล่าวไหมนะครับว่ากลัวว่าช่วงนี้รถจะไปได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นเนินโดดของมอเตอร์คอร์สเนี่ยด้วยรถสปอร์ตเนี่ย เรามาดูว่าคุณเล่จะไปได้ถูกไหม นะครับ ที่ตามมานะครับก็จะเป็น รถจากระยองนะครับทั้งสองคันเลยก็กำลังเริ่มต้นใหม่คาดว่านะฮะเรามาดูคุณเล่ต่อครับ โอเค เล่นี่มามุมนี้ถูกต้อง ต้องครับมามุมนี้ถูกต้อง
ได้ละ
มาเรื่อยๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ลังเล
เยี่ยม <laughs> ลังเลเหมือนกันนะครับออกการลังเลนะครับ นี่ทำไมเขาไปกันทางนู้น โอเคคุณเล่มาได้ น่าจะ
อืม
น่าจะไม่ได้ครับไม่ขึ้นเนินตรงด้านนั้นก็ ขึ้นไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเก็บ
โอเคเก็บ อาร์ ซี ก่อนนะครับเดี๋ยวดูฮะว่าจะขึ้นเนินไหมสำหรับคุณเล่นะฮะ
อันนี้มานัดเหรอคะ
อ่านี่มารับ คุณเล่ไปแล้วขึ้นเนินไหมครับ โอเคคุณเล่ไปได้ใช้ได้เลย คุณออสกำลังจะเข้ามาในจอนะฮะ โอ้โดดไปเลยครับคุณออสอือหือ อ่าดูคุณเล่ดีกว่านะฮะ อ่าคุณเล่มาทางทางมุมกล้องเรานี่ก็โอเคเลยครับ แล้วก็โค้งซ้ายไปเก็บ อาร์ ซี ที่พุ่มไม้นั่นตัวหนึ่งนะฮะ โอ้คุณเล่ใช้ได้เลย เท่าที่ดูตอนนี้คุณเล่ ในรอบแรกนี่ที่เข้ามานี่ใช้เวลา ใกล้เคียงกับในมือแรลลี่ระดับมืออาชีพมือต้นๆนะฮะอย่างคุณป๊อปคุณน้อง อ้าว พอชมเท่านั้นแหละฮะเริ่มเละนะฮะ <laughs> จับทิศไม่ถูกแล้ว อ้าวพอชมเท่านั้นเราเริ่มเละเลย เรามาดูคุณมนัสครับมาแล้วครับคุณมนัสมาคำจากราชบุรีนะครับ โดดไหมครับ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  โดดไหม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  โดดหน่อยโดดหน่อย โอ้โห อ้าวคุณเล่นี่ คุณเล่นี่ไงงานน่ะ ชมหยกหยกเท่านั้นเอง คุณเล่คุณเล่อ้าวคุณมนัสไปไหน คุณมนัสไปไหนนะโอ้ย
เร็วไปนิดนึง
อ้าว เอาไงครับ คุณมนัสคุณมนัสคุณมนัส
แต่เหมือนเล่เขาจะได้นะถ้าเขาออกตรงนั้นไปเลย
ดูคุณเล่ก่อนนะฮะว่าจะไปได้ไหมฮะโอเคฮะคุณเล่เยี่ยมเลยฮะโอ้โหออกได้โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อืม
เยี่ยมมากคุณเล่งานนี้คุณคุณแน่มากงานนี้
อืม
คุณมนัสกำลังจด อาร์ ซี อยู่นะฮะ กำลังจด อาร์ ซี อยู่ มาเลยครับอ้าวขึ้นเนินข้ามเนินแล้วโดดเลยฮะโดดเลยโดดเนินโดดเนินโดดเลยฮะขอโชว์หน่อย
จะไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่ขึ้นเนินนี่โดนตัดคะแนนนะฮะจะบอกให้ อ้าวขึ้นเลยฮะโดดเลยฮะโดดเลยโดดเลย อ่ะสูงขึ้นไปใกล้ๆโดดไหมฮะ อ้าวอ้าวโดนตัดคะแนนนะฮะอย่างเงี้ย อ๋อเริ่มต้นใหม่ยังไม่ถึงไม่เป็นไรครับเรามาดูด้านนี้ครับเป็นใครครับ
นี่เหมือนระยอง
อ้าวไปดูคุณมนัสกันโอเคคุณมนัสใช้ได้ เดี๋ยวมาดูฮะคุณมนัสจะมาได้ไหมฮะนี่เป็นไดนะฮะปกติทำหน้าที่เป็น driver นะครับ ยังไม่แค่สันทัดในเรื่องของการ ดูทิศทางหรือการนำทางสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ทำได้เยี่ยมครับในช่วงนี้ทำได้เยี่ยมถ้าจอดหาสีแถวนี้นะฮะ โอเคเลยฮะรู้ฮะระยะอยู่แถวนี้
หันมามองทัน
อยู่แต่ว่าจะเจอหรือไม่เจอเท่านั้นนะฮะใช้ได้ใช้ได้ครับ นี่ก็ ไม่เบานะครับมาตรงตำแหน่งนี้ได้ เก่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถหมายเลขอะไรจากจังหวัดไหนนะครับ ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน
โอเค ไม่ลังเล
โอเคนี่ใช้ได้เลยครับเนี่ยถือว่าเร็วเหมือนกันนะฮะ โอเคเบาหาสี่นี่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ไอ้แหย่ คุณแหย่มาแล้วครับชัวร์เลยครับชัวร์ป้าบ คุณมนัสขึ้นรอบสองนะครับตอนนี้คุณมนัสขึ้นรอบสองอยู่นะครับ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโดดเนินโดดเนินโดดเนิน โดดเนิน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 เบาเลยครับ <laughs> เบาเลยครับ อือหือ นี่มือมอเตอร์คอร์นะฮะเนี่ย ออกได้ไหมครับ
อืม
โอ้โหเยี่ยมฮะสำหรับ driver คนนี้นะฮะโอ้โหเยี่ยมตบมือให้ครับ
เออไม่ขอ
อันนี้รอบสองนะครับ ออกได้ไหมฮะ ถ้าตรงเข้าพุ่มไม้ ทางด้านไกลนั่นก็แสดงว่ามาถูกต้อง กำลังจะขึ้นเนินโดดนะฮะก็จะเป็น เหลือบางนานะครับ โอเคครับทางด้านนั้นท่านด้านไกลนั่นไปถูกต้องนะครับเยี่ยมฮะ
อืม
มือระดับทั้งนั้นเลยสำหรับคันท้ายๆ
เออ
เหลือบางนานะครับเอ้า <laughs> เป็นได้ไหมสำหรับเหลือบางนา เรียบร้อยครับเหลือบางนาหลงครับ